สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกันค่ะ
ในหัวข้ออะไรเอ่ย
ในหัวข้อที่ว่าทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และประโยชน์เพื่อส่วนตน นักศึกษามีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไง
อ๋อ แล้วเควินคิดว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมหรือเพื่อส่วนตนจะดีกว่ากันคะ
ก็ต้องทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมสิคะ
แต่เราคิดว่าทำเพื่อส่วนตนจะดีกว่านะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไปทำเพื่อส่วนรวมแล้วเราทำได้ไม่เต็มที่ คนที่เขามาคาดหวังในตัวเราเขาอาจจะผิดหวังในตัวเรา แล้วก็มีทัศนคติที่เปลี่ยนไป
แต่เราคิดว่าทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมจะดีกว่านะคะ เพราะว่าการที่เราทำความสุขให้คนหมู่มากคนมากๆ คนกลุ่มใหญ่ๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรา
ถ้าอย่างนั้นเราไปถามความคิดเห็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นหรือความรู้สึกยังไง ในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และการทำประโยชน์เพื่อส่วนตน
และตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกันนะคะ
แล้วเราจะไปดูว่า แต่ละคณะจะเลือกที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมหรือเพื่อส่วนตน และมีความรู้สึกและความคิดเห็นยังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เกษตรศาสตร์ค่ะ ส่วนรวมนี่ค่ะ การที่เราได้ทำประโยชน์ส่วนรวมนะคะทำให้เราได้รู้จักคนอื่นมากมายค่ะ มากมายหลายตา โดยที่เราแบบเหมือนได้ทำกิจกรรมกับคนอื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะถามชื่อนู่นนี่นั่นกันไปอย่างนี้ก็ทำให้เรามีสังคมความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นดีกว่าอยู่คนเดียวอะค่ะ การทำประโยชน์ที่ส่วนรวมนี่ดีนะคะทำแบบเหมือนทำให้สังคมเราดูดีดูเจริญมากขึ้นนะคะ โดยการแบบจิตอาสาอย่างนี้ก็พาแบบประมาณว่าเหมือนพาคนแบบมารวมตัวกันไปทำจิตอาสา ทั้งได้สังคม ทั้งได้แบบเพื่อนในสังคม แล้วก็ทำให้สังคมแบบดีขึ้นเจริญขึ้นนะคะ อืมออกค่ายอาสาหรือเปล่าคะไม่งั้นก็เก็บขยะอย่างนี้ก็ก็ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็โอเคอะค่ะ ถ้าว่างก็ไปเสมอค่ะ เพราะว่าก็เหมือนที่บอกไปแรกๆค่ะคือการได้ทำงานกับคนอื่นมันก็ดีได้รู้จักคนอื่นอย่างนี้ด้วย มีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างนี้อะค่ะ ได้สังคมที่ดีได้เพื่อน แล้วก็ เหมือนเหมือนตัวเองก็ดีรู้สึกดีอะค่ะ ก็แบบเหมือนแบบเหมือนเราได้ทำบุญด้วยอย่างเงี้ยนะคะถ้ามองอีกแง่หนึ่งอะค่ะ
คณะนิติศาสตร์
อยู่คณะนิติศาสตร์ค่ะ
When you're away.
ตัวนี้เราก็ต้องดูสถานการณ์ว่าประโยชน์ส่วนตัวให้ให้อะไรกับเราบ้าง แล้วก็ประโยชน์ส่วนส่วนรวมให้อะไรกับสังคมบ้าง ถ้าเป็นดิฉันนะคะดิฉันจะเลือกประโยชน์ส่วนรวมก่อนนะคะ เราต้องดูเหตุผลว่าประโยชน์ส่วนรวมให้ประโยชน์ส่วนรวมมากแค่ไหน เราถึงจะเลือกว่า เออมันดีอย่างนี้นะ เราถึงเลือก ประโยชน์ส่วนรวม
ก็ถ้ามีโอกาสก็คงต้องเลือกทำประโยชน์ส่วนรวมก่อนนะคะแต่ก็ต้องดูว่าเวลาที่เราจะทำนั้น ตอนนั้น เราตัวเราโอเคไหมคือถ้าเราแบบ
ไม่โอเค
คือตัวเรายังไม่โอเคเราก็คงต้องคงต้องกลับมาปรับตัวเราก่อนแล้วก็ค่อยไปทำประโยชน์ส่วนรวมให้มันได้ดีที่สุดค่ะ
Somebody's me. I gotta be a man.
พวกเราก็พร้อมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมที่มหาลัยได้จัดให้นะคะ เพื่อ เพื่อเราพวกเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ คือกิจกรรมในมอจะให้ประสบการณ์ใหม่กับพวกเราคือก็ไม่มีผลเสียอะไร
Yes, please.
ตัวอย่างที่ได้ทำเป็นประโยชน์ส่วนรวมก็จะมีมีการไปเข้าค่าย เอ่อนิติศาสตร์อาสาค่ะก็คือเป็นค่ายสิบวันที่ต้องไปอยู่ต่างต่างถิ่นสิบวันก็คือไปสร้าง เอ่อสนามกีฬาให้น้องค่ะมีความสุขที่ได้ทำค่ะคือได้ให้สิ่งที่ เอ่อคนต่างจังหวัด
Come and put it down on me.
คือจากการที่เราทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมนะคะ เราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่เราจะนำไปใช้ชีวิต คือใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ว่าสถานการณ์ไหนที่เราเคยเจอมาแล้ว เราก็จะปรับตัวได้ว่าเราเราเคยเจอมานะ แล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
เรียนคณะพยาบาลครับ เลือกทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ รู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกว่าภูมิใจครับ คิดว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วก็ ได้เป็นการฝึกตัวเองด้วยครับ ในการทำงานด้านต่างๆ เป็น ผู้นำในการทำกิจกรรมด้านต่างๆครับ พร้อมครับ เพราะว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะครับ แล้วก็มีเอ่อได้กระชับความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยครับ สิ่งที่จะได้จากการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมก็ก็คงจะเป็นความภูมิใจ แล้วก็เป็นการฝึกตัวเองไปในตัวด้วยในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีด้วยครับ
บริหารศาสตร์ครับ การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ ประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ ก็คือว่ารู้สึกว่าเราได้อะไรหลายๆอย่างก็คือว่าได้รู้จักพี่ได้รู้จักเพื่อนได้รู้จักน้องมากขึ้นครับ เรื่องความคิดนะครับคือว่าเราจะได้ทัศนคติใหม่ๆ ก็คือว่าจะได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากขึ้น ก็จะได้รู้จักคนที่อยู่ต่างคณะมากขึ้นนะครับ ในส่วนของที่เคยทำมานะครับ ก็คือว่าเคยทำกิจกรรมคือว่าในส่วนของการรับน้องคือว่าปฐมนิเทศ แล้วก็การสัมภาษณ์น้อง ช่วยงานสัมภาษณ์น้องพร้อมครับเพราะว่าคิดว่าในการทำประโยชน์ในส่วนรวมนะครับ ก็คือว่าเราก็ไม่ต้องหวังว่าเราจะได้อะไร เราก็ต้องพร้อมเสมอครับ สิ่งแรกก็คือว่าก็จะได้รับก็คือว่าเพื่อนใหม่ๆแล้วก็จะได้รู้จักคนต่างคณะ แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือว่าจะได้รู้จักการทำงานเป็นทีม แล้วก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นครับ
เรียนคณะวิทย์ค่ะ ส่วนรวม มีความสุขค่ะ เห็นคนอื่นมีความสุข
เราก็มีความสุข ก็ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด ก็พร้อม ก็ถ้ามีเพื่อนกันเยอะๆทำร่วมกันเยอะๆก็
คนรอบข้างที่ได้รับจะมีความสุข
และนี่ก็เป็นบางส่วนจากการไปสัมภาษณ์คณะที่ผ่านมา เราจะพบว่าคนส่วนมากมองว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นสิ่งที่ดีทั้งในต่อตัวเราเองและก็ต่อผู้อื่นค่ะ
แต่บางส่วนก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราอ่ะพร้อมที่จะทำเลยไหม มีประสิทธิภาพในตัวเองหรือเปล่า เออมีความพร้อมในตัวเองมากไหม ถ้าทำไม่ดีพอ คนอื่นก็อาจจะไม่ได้สิ่งที่ดีๆด้วย
ศิลปะประยุกต์ครับ ส่วนรวมครับ ก็รู้สึกดีครับ ได้มีเพื่อนเยอะ ก็ดีครับ พร้อมครับ จะได้มีมิตรภาพดีๆกับเพื่อนๆครับ เก็บขยะในมอครับผม ได้ก็ได้กับตัวเองครับ เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำครับ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข
ค่ะเหมือนกันค่ะ ก็ส่วนรวมอยู่แล้วค่ะ
อ่ารวมส่วนรวมค่ะ
ก็ต้องรู้สึกดีอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้มีประโยชน์เพื่อที่จะทำประโยชน์ให้แก่คนอื่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือน ได้ช่วย คนในส่วนรวมอะค่ะ
จากวิชาชีพด้วย เพราะว่าเราเรียนคณะนี้ก็คือสาธารณสุข
ค่ะ
อย่างเช่นเราจะมีคำสอนอยู่แล้วคืออ่า บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ก็คือนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนกับ ถ้าเกิดว่าภายในอนาคตข้างหน้ายังไงคือเราก็ใช้วิชาชีพตัวนี้ช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว
พร้อม
พร้อมค่ะ
ก็เป็นในวิชาชีพอยู่แล้วค่ะก็เลย สุขใจอะค่ะที่ได้ช่วยเหลือสังคมอะค่ะ
ก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าตัวเองมีค่าที่แบบสามารถช่วยคนอื่นได้
ผมอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ ผมเลือกทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ ก็รู้สึกดีนะครับ ผมคิดว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมมันทำให้ คนหมู่มากได้รับผลประโยชน์นะครับ ผมก็เลยชอบทำแล้วก็การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้เจอคนที่มากมาย แล้วผมก็จะได้มีเพื่อนเพิ่มด้วยครับ ก็ พวกกิจกรรมในคณะพวก ขึ้นสแตนของคณะ ผมก็ขึ้นนะครับ แล้วก็มีผมก็เป็น สตาฟฝ่ายสันทนาการด้วยครับ แล้วก็ยังมีช่วยอาจารย์แบบพวก วิชากีฬาอย่างเงี้ยครับ พวกเก็บอุปกรณ์พวกอะไรต่างๆครับ ก็คงต้องตอบว่าไม่นะครับเพราะว่า คนเราก็ไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นก็ต้องดูก่อนว่าเออตัวเองว่างเปล่าแต่ว่าถ้าว่างผมก็จะพยายามทำครับทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม อืมก็ ที่ผมคิดคือผมอยากจะมีเพื่อนเพิ่มอะครับ ครับผม
วิทยาศาสตร์ค่ะ ประโยชน์เพื่อส่วนรวมค่ะ รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นเหมือนการกระทำของเราจะทำให้มีคนได้รับผลดีจากการกระทำนั้นด้วย คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็ทุกๆคนควรจะทำ เพราะว่าสังคมเราจะได้น่าอยู่มากขึ้น เริ่มจากเรื่องเล็กๆอะค่ะ เช่นเรา เราเริ่มด้วยการปฏิบัติตามกฎของที่ต่างๆ ที่เราไปเพื่อความถ้าถ้าเราทำอย่างนั้นได้สังคมก็ สังคมเล็กๆ เริ่มจากที่เราอยู่ก็จะมีความเป็นสงบ แล้วก็เรื่องที่พอจะช่วยได้มากขึ้นก็คือการออกกิจกรรมเพื่อสังคม เช่นการออกค่ายอาสาตามโรงเรียนที่ห่างไกลค่ะ ถ้ามีเวลาว่างก็พร้อมเลยค่ะ ได้ประสบการณ์ ได้รู้รู้จักคนมากขึ้น ได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะ หาไม่ได้จากการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน
นิติศาสตร์ค่ะ เอ่อถ้าเลือกได้ขอเป็นส่วนตัวดีกว่าค่ะ เหมือนมันไม่ต้องแบกความรับผิดชอบกับแล้วก็ความคาดหวังจากเพื่อนๆนะคะ เอ่อเหมือนเหมือนถ้าเราไปส่วนรวมใช่ไหมเราก็จะเหมือนเหมือนแบบเพื่อนๆก็จะต้องการเขาเขาก็จะมีความคาดหวังกับตัวเราว่าเราเราเราจะทำเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราต้องแบกมันไม่ใช่แค่ความความรับผิดชอบในตัวเราเหมือนถ้าเราขี้เกียจอ่ะอ่ะเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเราทำแค่ตัวเราใช่ไหมเออพอเราทำแค่ตัวเราเราเราขี้เกียจเราไม่ทำเฮ้ยมันก็เสียหายแค่ตัวเราปะวะไม่ต้องเสียหายกับเพื่อนแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นส่วนรวมก็คือเออเราไม่ได้เสียหายคนเดียวใช่ไหมล่ะ อ่าเราก็จะทำให้เพื่อนเสียหายด้วยมันก็เหมือนเราเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นสองเท่าอะไรประมาณ
ส่วนรวมครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์มีคุณค่า ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็อยากเชิญ เพื่อนๆมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เช่นจิตอาสาช่วยหมู่บ้าน ลงช่วยพื้นที่ช่วยหมู่บ้านแล้วก็ช่วยวัด ทำประโยชน์ ก็พร้อมครับถ้ามีเวลาว่างเหมือนกันเรียน ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับคิดว่า มันเป็นความรู้สึกภูมิใจ อย่างหนึ่งครับที่ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ได้ช่วยเหลือคนอื่น
ศิลปศาสตร์ครับ ควบคู่กันไปครับ ก็ถ้าจะให้ผมทำเพื่อส่วนรวมโดยที่ผมไม่ทำ เพื่อที่จะให้ชีวิตผมดีมันก็ไม่ได้ครับมันต้องทำควบคู่กันไปดีทั้งเราดีทั้งคนอื่น ก็รู้สึกดีครับบางครั้งสิ่งที่ผมได้ทำก็มันไม่ดีแค่ผมต่อครอบครัวมันดีต่อคนอื่นๆด้วยได้มันก็ happy ครับมีความสุขทุกคน ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับทุกคนควรจะทำก็ถ้าช่วยๆกันทำมันก็คงจะไม่มีปัญหาครับมีความสุข ก็ อย่างน้อยๆก็เป็นคนไทยครับก็เป็นคนดีครับผม ก็ปฏิบัติตัวตามกฎหมายครับแล้วก็ถ้ามีโอกาส ที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ช่วยเท่าที่ทำได้ครับผมมีมีงานมีกิจกรรมอะไรที่เขาขอแรงมาหรือว่าเป็นจิตอาสาก็ถ้าไปได้ก็ไปครับ ก็ต้องดูโอกาสครับถ้าว่างก็ไปแต่ถ้าไปแล้วมันทำให้เราเสียโอกาสหรือว่าทำให้แบบคือถ้าเรายังไม่พร้อม ก็คือก็ต้อง ผัดไปก่อนครับแต่ถ้าแต่ว่าถ้าพร้อมก็ไปแน่ๆครับไปแน่นอนถ้าพร้อม ก็ อันดับแรกก็คือได้ความสบายใจครับแล้วก็ ผมคิดว่ามันเป็นการแบบ ทำให้คนอื่นสบายใจด้วยอ่ะมันได้บุญอ่ะแบบคล้ายๆว่าทำเพื่อส่วนรวมก็ อย่างน้อยเราก็ทำประโยชน์เพื่อคนหลายๆคน ก็ ประโยชน์มันก็ตกต่อคนหลายคนมันก็คล้ายๆว่าเป็นการแบ่งปันความสุขอ่ะมันก็ได้ความสุขต่อตัวเราแล้วก็คนอื่นก็ happy ดี
จากการที่ไปสัมภาษณ์นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเลือกที่จะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ก็เพราะว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนี้เป็นสิ่งที่ดี
อืม
ทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีค่า มีคุณค่า ได้อะไรดีๆจากคนมากมายค่ะ
ค่ะ แต่ก็ยังมีคนส่วนน้อยนะคะที่คิดว่าที่จะทำประโยชน์เพื่อตัวเองมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาต้องแบกรับภาระถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วมันจะทำแบบว่าถ้าสมมุติเขาทำไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ มันอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
และบางกลุ่มก็เลือกที่จะทำประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์เพื่อส่วนรวมไปพร้อมๆกัน
ควบคู่กันได้
อืมก็เพราะว่าเราต้อง
อืม
นอกจากเราอยากแคร์คนอื่นแล้ว เราก็อยากแคร์ตัวเองด้วย
อืมว่าเราไหวไหม
เออใส่ใจตัวเองด้วยไปด้วย
อ่า
ไม่ใช่เราให้แต่คนอื่นไปแล้วเราไม่ดูแลตัวเอง ไม่ใส่ตัวเองก็ ก็ยังไงทุกคนก็ต้องรักตัวเอง อยู่วันยังค่ำอะค่ะ
ใช่ค่ะใช่
จากการที่เราไป สัมภาษณ์ ได้ได้รับความคิดเห็นจากทุกคณะในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
แล้วก็ขอขอให้คลิปวิดีโอของเราที่ไปสัมภาษณ์มาเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ต่อการศึกษาของผู้ชมนะคะ หวังว่าผู้ชมจะมีความสุขและได้อะไรมากมายจากคลิปวิดีโอของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บา
บ๊ายบาย See you again ไปพบกันใหม่ค่ะ
ยบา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 ย บาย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 
บ๊ายบาย
เย้
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกล